ณพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำซึ่งมีแม่น้ำสายหลักอยู่3สาย นั่นคือ แม่น้ำโขง แม่น้ำชี แม่น้ำมูล ซึ่งทำให้มีประชากร ได้อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก เรียกว่า ชาวอีสาน ได้อาศัยและทำมาหากิน ตามหลักวิถีชาวบ้าน และยังมีวัฒนธรรม ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ตามหลักศาสนาพุทธ จึงกลายเป็นประเพณีต่างๆ เช่น ฮี12ครอง14และคนอีสาน ได้ยึดหลักการทำมาหากิน ตามท้องไร่ท้องนา และทำการเกษตร ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นคนที่มีนิสัย ฉันพี่ ฉันน้อง เอื้อเฟื้อ เพื่อแผ่ ยึดหลักคันลองคลองธรรมเรื่อยมา และยังมีความเชื่ออีกอย่างหนึ่ง ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สถิต อยู่ใต้บาดาลณแม่น้ำโขง ที่ทุกคนกล่าวขานกันว่า พระยานาค ซึ่งมีชื่อว่าปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมา และบริวารนคราชต่างๆจึงได้มีการกราบไหว้สักการะขอพร เพื่อเป็นสิริมงคล ขอโชคขอลาภ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
มาลาดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา บูชาคุณพระพุทธ บูชา คุณพระพุทธผู้สูงสุด ในโลกา บูชาคุณพระธรรม บูชา คุณพระธรรม ผู้ใดนำบำเพ็ญมา บูชาคุณพระสงฆ์บูชา คุณพระสงฆ์ผู้ดำรงพระวินัย มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา
ทีมงานหนูภารวิเศษศิลป์ สร้างสรรค์ศิลปินพระเอกหนุ่ม มอบหน้าที่กับพระเอกไชยา พรวิเศษ กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า ขอพรนาคา
กายวาจา จิตตังอหัง วันทา ลูกกราบบูชานาคาธิบดีศรีสุโธ ไชยา พรวิเศษขอพรประเสริฐสดใสชัยโย ยาสีปทุมมาผ่านดาวก้าวไปกว้างไกลใหญ่โตนาคานาคีเป็นร่มใสร่มโพ วิสุทธิเทวา ปูชัยมิ สาธุ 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 ข้าแต่องค์นาคาลูกไหว้บูชานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปุสมิยามิ ขอพรปกปักรักษานิมนต์นาคาให้ผู้คนอารีให้ลูกอยู่ดีกินดีมากผลบารมีด้วยมนต์นาคา ข้าเดี๋ยวองค์นาคีอยากศรีปทุมาปราณีด้วยนะ วิสุทธิเทวาปุสมิวันทานาคานาคีปราสาทพรเด่นดังดาราสกาบนฟ้าทุกเทวาราตรีบูชานาคานาคีปู่ศรีสุโธอยากศรีปทุมา ขอจงแสดงอิทธิฤทธิ์มนตราสิทธิ์บัดนี้เถิดนาข้าแด่นาคีนาคาใต้ฟ้าประดานบนบานท่านแล้วผ่านภูมิถูเทียนดอกไม้ยกขึ้นถวายบูชาตามแนวขอท่านประสาพรขากแล้ววันนะสดใสให้พระคนนิยม ข้าแด่องค์นาคาหรือไหว้บูชานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปุชมิยามิ ขอพรปกปักรักษาในมนต์นาคาให้พระคนอารี ให้ลูกอยู่ดีกินดีป้าบุญบารมีด้วยมนต์นาคา ข้าเดี๋ยวองค์นาคียาศรีปทุมมาปราณีด้วยนะ วิสุทธิเทวาปุสมิวันทานาคานาคีปราสาทพ่อเด่นดังดาราสกาบนฟ้าทุกเทวาราตรีบูชานาคานาคีปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมา ขอจงแสดงอิทธิฤทธิ์มนตราศักดิ์สิทธิ์บัดนี้เถิดนาข้าแด่นาคีนาคาใต้ฟ้าประดานบนบานฉันแล้วผ่านภูมิถูเทียนดอกไม้ยกขึ้นถวายบูชาตามแนวขอท่านประสาทพรข้าแคล้ววันนะสดใสให้ทุกคนนิยม กายวาจาจิตตังอหังมันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังมันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังมันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ขอบคุณครับขอบคุณในหลายครับผมเสียงตบมือคือมาได้นำใจที่มอบให้ขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอชุมแพพี่น้องบ้านหนองเขียดของเฮานักคิดฮอดคิดถึงลูกหลานพานวิเศษศิลป์อยู่คือเก่าฝากนะเด้อฝากเป็นลูกเป็นเต่าเป็นลูกเป็นหลานเนาะ หนูภารบ่ได้มาพี่โดนแล้วครับผมจบไปเมื่อกี้นี่ก็คือผลงานเพลงขอพรนาคา ขั้นมาพี่น้องฟังคอนเสิร์ตประจูใจ ยังเหลือลำเลืองจนซอดแจ้งสว่างตาเป็นหมูกันเด้อพี่น้องอย่าถิ่มอย่าป่าลูกหลานพานวิเศษศิลป์ฝากในอ้อมอกอ้อมใจแล้วโอ้ย นี่เจ้าใครแมนฟังล่ำเป็น <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆโอ้ยอยากเข้าไปให้ <laughs> ครับ ครับผมสยาฝากไว้สนีพ่อกันในช่วงล่ำ มาพบพ่อกับนางเอกคนต่อไป
เอาแต่กล่อง
เอาค่อยไปทายข้างในก็ได้ ขอบคุณครับขอบคุณได้หลาย